สวัสดีครับอยู่กับผม NongZ คนเดิมนะฮะวันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่นอะไรนะครับแต่จะให้มาดู ผู้เล่นคนคนหนึ่งนะครับที่ชนะกันมากถึง100ตาติดเลยไม่เคยแพ้นะครับ คนคนนั้นก็คือ adrenaline ตัวนี้นี่เองนะฮะ นี่นะครับวาร์ปมาแล้วนะฮะจังหวะนี้เดโวโดนเลมานอร์เปิดก่อนนะครับ มังมัดเสียบเข้าไปช่วยนะครับแต่เลมานอร์กดแบ็คคิงอยู่เรลีวิ่งมา เรียบร้อยแบ็คคิงหมดอันติไปกดแบ็คคิง เรียบร้อยตายไป2นิ่มๆนะฮะ นี่นะครับคนคนนี้นะครับโคตรเก่งเลยนะฮะบอกเลย คือทีมเขาหลุดไปตัวหนึ่งนะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
คนนี้สกอร์ชนะมากถึง100ตาติดไม่เคยแพ้เลยนะครับผมแม็กมาเซฟนินจาว่าวไปทีหนึ่ง นินจาตัวจริงหรือเปล่า น่าจะตัวปลอมครับ เฮ้ยหรืออาจจะเป็นตัวจริงปลอมมาก็ได้นะ เดี๋ยว อ๋อตัวปลอมโอเคโอเค เกมนี้ผม ได้ replay มานะครับแต่ว่าจะโฟกัสไปที่คนคนนี้นะครับคือเก่งมากชนะถึง100ตาติดไม่เคยแพ้เลย สุดๆเราจะโฟกัสที่ตัวนี้นะครับ จังหวะนี้โททูเลอร์ล็อกลงมาวิ่งไล่บอมบาเดียออกไป แล้วอิเล็กทริกพิมพ์ว่าแค่เกมมึงยังโกงชีวิตจริงมึงจะเจริญยังไงวะ เอาแล้วแม่งต้องมีเงื่อนงำครับเกมนี้ เหตุใดถึงบอกว่าแม่งยังโกงแล้วใครเป็นคนโกง ทุกคนก็ออกของกันปกติเล่นกันปกตินะครับ นี่นะฮะ จังหวะนี้มันมาเสียบไปแล้วโดนหรือเปล่าเดลีนวิ่งมา หาใครหานินจา หานินจาหานินจาเอ้ยเห็นไปเฮ วิ่งไปกดดันไม่เจอเดโวปลดนูนินจา ปลดนู ปลดแล้วครับผมเดทฮาโลไหม เรียบร้อย โอ้กด BKB เบเฮตัน adrenaline ไม่โดนนะครับ กดดับเพิร์กใส่ แล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยตอนนี้อิเล็กทริกบิงมายืนนิ่งดูดเดโว เดลียังดูเชิงอยู่นะฮะ ยังไงดียังไงดีโอเคออกก่อน ฟาร์มโหดมากนะดูสกอร์ตอนนี้ฆ่าไปถึง34 34 kill แล้วนะ34ตาย9จังหวะนี้เดโวดูดคลิป <laughs> ไอสัตว์ดูดคลิปเลมานอโดนเฮกไปจากอิเล็กทริกนะครับผมเลมานอเดินตีเรียบร้อยเรียลีนล่วง แม็กมัดอิเลปชั่นเข้ามาไม่เข้าเลยนะครับอิเล็กทริกอึดมาก อิเล็กทริกวิ่งไล่แม็กมัดอยู่กด debuff ให้เลมานอไปทีหนึ่ง เห็นแม็กมัดเรียบร้อยกดดูดมา แม็กมัดตีตีตีเลมอนโอ้โหแม็กมัดเสียบออก น่าจะรอดไปได้หรือเปล่า น่าจะรอดไหมเลมานอบอกกูวิ่งมาแล้วมึง ไม่ต้องงงนะครับที่มาเป็นทอก็เพราะผมลง mod ไว้นะครับ ไว้ว่างๆจะมารีวิว mod นี้กันนะครับ เรียบร้อยโดนเลมอนอเคาะไปทีเดียวหายไปเลยครับผมขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ตอนนี้โดนเฮกก็น่าจะเรียบร้อยไปอีกคนหรือเปล่ากดแบ็คคิง แปะ ออมนะกราฟ ชื่อเลมอนอชื่อเลมอนอ ไม่ <laughs> เป็นไรนะเกมนี้เราจะโฟกัสที่ตัวอื่นนะครับ ทีมนู้นตายกันหมด เหลือบอมบาเดียตัวเดียวเลมอนออิเล็กทริกนินจาทำอะไรกัน วิ่งกลับบ้านนะฮะ จะเห็นได้ว่าทุกคนนั้นวิ่งกลับบ้านนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรนะครับเอาวิ่งวิ่งแล้วก็วิ่งกลับมานี่นะฮะไม่รู้วิ่งไปถึงบ้านแล้วก็วิ่งออกมาจากบ้านนะฮะคืออะไร แล้วก็วิ่งกลับบ้านอีกทีหนึ่งครับ <laughs> แล้วก็พิมพ์มาโหเอ้ย แล้วก็วิ่งกลับบ้านแล้วก็วิ่งออกบ้าน <laughs> ทำอย่างนี้ไปเรื่อยจน adrenaline เกิดนะครับ <laughs> อิเล็กทริกบอกอย่างลาว ไอสัตว์เอ้ย เล่นดีๆไม่เป็นหรือ เด็ก <laughs> ตอนนี้มีการพิมพ์กันมากกว่าเล่นแล้วนะฮะ adrenaline เกิดจนได้แล้วนะครับโอเควิ่งมาบนแล้วเจอเบเฮมอสยังไงดี ยังไงดีเรียบร้อยกดได้5โลสัตว์เรียบร้อยเป็นศพไปที่เรียบร้อยนะฮะ ไม่อยากแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ adrenaline พิมพ์เอ้ยไม่ใช่ adrenaline บอมบาเดียนะฮะพิมพ์มาว่าโปรอะไร มันเป็นตอนพวกมึงตายหมดไอ้สัตว์ <laughs> มึงก็น่าจะรู้แล้วว่ามึงโดนของกันอยู่ <laughs> มึงโดนของกันอยู่ พวกกูเดินไปตีบ้านมึงไม่ได้นะครับใช่มึงโดนของกันไงเพื่อน นี่นะฮะวิ่งกลับบ้านกันเป็นกลองคีปเลย หนี adrenaline เอ้ย บอมบาเดียบอกว่ากูก็เป็นกันหมด อย่าโชว์โง่ดิ โดนด่าไปดิมึง เรียบร้อยจังหวะนี้แม็กมัสเสียบมานินจาตัวปลอม โอ้เดโวก็ยังอยู่นินจาตัวปลอมแต่ละท่าน กูรู้มีโปรอะไรอย่างโง่ดิ ก็ทีมมึงยิงไงไอ้ควาย ทีมมึงอะทำเดี๋ยวผมจะอ่านให้นะครับไม่ต้องไปอ่าน จังหวะนี้ adrenaline วิ่งมาหาทูทูเลอร์นะครับแต่ทูทูเลอร์มีนู ไม่สามารถฆ่าได้นะครับต้องมีคนปลดนูให้โอ้โดนมันนอก่อนนะครับ ตายไหมเรียบร้อยไม่ใช่โปรก็โง่นี่เองไอสัตว์ โทษทีครับโทษทีครับของขึ้น ไปนิดนึง เรียบร้อยเลยมันนอนโดนเสียบมาจากแม็กมัดแล้วบิงออกไปข้างหลัง อิเล็กทริกยังวิ่งเอาเลย map มืดโอ้โห timing แม่งแบบมืด ดูดิ map มืดนิดเดียว map มืดปะ โอ้โหนิดเดียวดูดิทุกคน นิดเดียวเลยอะ อิเล็กทริกนิดเดียวจะเห็นแล้วเนี่ยดูดิ map มืดไม่งั้นมึงวิ่งไปดูดได้แล้วเนี่ย เอาไงดีครับผมทีมนู้นตัวคออย่าง adrenaline ล่วงนะครับแต่ว่าทีมนี้ทำอะไรกันวิ่งกลับบ้านนะฮะ นี่มันคืออหย่างวิ่งกลับบ้านแล้วก็วิ่งกลับมาเอาไงมันจะเอายังไง <laughs> เทเลอร์พิมพ์เฮ้ย แมงมัดเอาวิ่งมาชนแมงมัดงงๆนะครับแถมไม่ยอม stun แมงมัดด้วยเพื่ออะไรนายทำอย่างนี้เพื่ออะไรฮัลโหล เอาทุกคนยืนนิ่งกันหมด <laughs> ไม่ใช้ skill นะครับเป็นเกมที่ auto ตีกันธรรมดา นินจาเกี่ยวเชือกแล้วก็งงๆโอ้ฮีโร่ตัวนี้พิ้วมากแต่เล่นอะไรเนี่ยงงๆเกี่ยวเชือกงงๆไอ้โทษทีนะครับมันโทษคนเล่นนะครับคือมันโดนยิงเน็ตนะฮะผมขอเฉลยความจริงก็คือมันโดนยิงเน็ตนะครับมันเลยถึงเล่นอย่างนี้กันนะฮะแล้วคนยิงก็คือ Adrenaline นั่นเองนะฮะผู้เล่นคนนี้เก่งมากๆเลยครับเก่งยิงนะครับไม่ได้เก่งเล่น ปัง นี่ครับ ยังตีบ้านได้อยู่นะครับได้บาแหลกไปก่อน2ทาง เรียบร้อยเรียบร้อยแมงมัดเรียบร้อยแมงมัดยืนนิ่งนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะสอนวิธีเวลาเราโดนยิงเน็ตเราควรทำยังไงเราควรแก้ยังไงนะครับผมจะสอนวิธีนะครับแต่ตอนนี้ adrenaline เลสฮาโลมาก่อน อ๋อดูไม่รู้เรื่องแล้วอ๋อเรียบร้อยโดนมันอคิวอีกแล้วนะฮะเอาวอร์มเรียก็น่าจะเรียบร้อย adrenaline ซื้อเกิดมายังไง เรียบร้อยกดยิงเน็ตหรือเปล่ายิงเน็ตแล้วเรียบร้อยครับผมยิงเน็ตนะฮะยิงเน็ตแล้วจ้า ยืนตีกันเฉยๆไปดีแล้วก็เปิดเน็ตออกแล้วก็ยิงแล้วก็ชน พูดไม่รู้เรื่องแล้วยิงเน็ตอีกแล้ว
Serial killer. Trick.
ทีนี้ฝั่งนู้นก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าใครเป็นคนยิงนะ มีคนเดียวที่เล่นได้พริ้วขนาดนี้ นี่ไง adrenaline นะครับ รู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นคนยิง เดี๋ยวเรากลับมาล็อกกล้องที่คนนี้กันหน่อยนะครับเก่งมากนะฮะเราต้องล็อกกล้องที่คนที่เก่งที่สุดในเกมนี้นะครับ เรียบร้อยโดนยิงนะครับวิ่งออกมาจากป่าโง่ๆไปเลยเบเฮมอสมึงมันก็ต้องหลุดเหมือนกันนะครับมันก็เลยถึงทำอย่างนี้ มันก็ต้องตี creep ไปตามเลนเหมือนกันนะครับมันไม่สามารถเล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าข้อได้เปรียบของมันก็คือมันเป็นคนบังคับการยิงนะครับมันก็เลยได้เปรียบถึงแม้ว่ามายิงแล้วมันจะหลุดทั้งคู่หลุดทั้งเกม นี่นะครับมันบังคับการยิงก็จะเป็นอย่างนี้
Ultimate Warrior. Nemesis. Genocide.
เกม Hon นะครับยุครุ่งเรืองเนี่ย มันมีคนหายไปจังหวะหนึ่งก็เพราะไอ้พวกแบบนี้ครับ เนี่ย Hon มันหายไปเพราะว่าคนพวกนี้นะ
One of your structures is under attack.
เพราะฉะนั้นก็ แบนนะแบนได้ก็แบนนะครับคนพวกนี้อย่าไปเก็บไว้นะครับ เชื่อผมเถอะว่า Hon มันเป็นเกมที่มันสนุกนะผมว่า ไอ้พวกนี้มันก็ชอบเล่น
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Hon แหละถ้าเกิดว่าทุกวันสักวันหนึ่งมันถูกแบนไปมันก็คงหายดีใหม่มาเล่นนะแล้วมันก็คงทำอีกอ่ะ ก็คงต้องแบนมันไปเรื่อยๆ <laughs> หรือไม่ก็แบนไอพีเครื่องแม่ง
A Hellborn barracks has been destroyed. One of your structures is under attack.
เรียบร้อย นะครับทุกคน หลุด ทุกคนหลุดทุกคนรู้
Legendary!
แต่เพื่อนทีมมันไม่รู้ <laughs> โปยังเห็นยังโง่เฮียด่ามั่วไปแล้ว เรียบร้อยบาแลกแตกไปก่อนแล้วหนึ่งทางนะครับ เกมพอสผมขอกอนะฮะ จังหวะนี้บ้านเหลือทางเดียวนะครับ adrenaline ก็บอกว่ากูจะไม่เล่นขำๆแล้วนะครับที่ผ่านมา2ทางที่พวกมึงได้ไปคือพวกกูอ่อนให้มึงนะฮะกูเลยยังไม่อยากจะเอ็นมึงทันที แต่ถ้าเกิดว่ากูเปิดโปรเมื่อไหร่พวกมึงก็แพ้ได้ทันทีนะครับต่อให้มันเหลือบาแลกอันนี้แค่ทางเดียวอันเดียวเลยนะครับต่อให้อันนี้แตกและอันนี้เหลืออันเดียวมันก็ชนะได้นะครับ adrenaline เพราะมันใช้แฮก ดูกันไปเพลินๆนะครับ มาแล้วยังไงวินวอล์กมาเจอเลมอนอร์ก่อนตัวแรกยิงไปก่อนกดยิงเน็ตไหม ไม่ยิงเน็ตนะครับเพราะถ้ายิงเน็ตน่าจะยืนสู้กับเลมอนอร์ไม่ไหวหรือเปล่า
Onslaught.
เพราะถ้ายิงเน็ตมันจะต้องกลายเป็นแบบว่าเกมกลายเป็นเกมที่ตีธรรมดากันนะครับมีติ๊กเปิดว่าเอ้ยเอาตัวนี้หน่อยเรียบร้อยอันนี้ฮาโลมาก็เรียบร้อยเลมอนอร์ล่วงไปก่อนนะครับนินจา
Nemesis.
กดแยกล่างมา เรียบร้อยยิงเน็ตแล้ว ยัง ยิงธรรมดา ถ้าเห็นมันยิงนิ่งคือมันยังยิงเน็ตโอ้โหยังโง่ยังโง่ เรียบร้อยนะครับสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยนะฮะผมบอกเลยว่าทีมมันสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยนะครับถึงแม้มันจะหลุดเป็นหนึ่งคนก็ตามนะฮะ แต่ถ้าใช้ฝีมือจริงๆคือมันสู้ไม่ได้เลยนะฮะ มัน อย่าเข้าใจผิดว่า adrenaline คนยิงเน็ตก็ดีแล้วเพราะ ว่าฝั่งตรงข้ามหลุดแล้วไม่รีให้นะครับ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
คนที่หลุดไปชื่อลูกลิกนี่คือเพื่อนมันนะฮะ คือเพื่อนมันเองนะครับ อย่า ไปแหกสนใจกับคนพวกนี้นะพวกนี้มันผมไม่รู้เหมือนกันนะผมสังเกตสถิติมันมาทุกตา มันจะมีคนหนึ่งชื่อลูกลิกเข้ามาแล้วก็ออกนะครับไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเหมือนกันนะ แต่แม่งต้องเป็นผลดีกับตัวพวกมันผมรู้แค่นี้ เบเฮก็บอกว่าเสียเวลาจัดๆนะฮะ ทีมตรงข้ามมันน่าจะคอนกันแล้วหรือเปล่า เพราะว่าไม่รู้เล่นไปเพื่ออะไรเล่นไปก็ไม่ชนะนะครับ ก็คงเล่นไปแค่พิมพ์ด่ามัน หาวิธีชนะคงไม่ได้ ยังวินวอล์กเดินหาอยู่นะครับทางด้านของ adrenaline นินจาก็วิ่งไปจะหลอยบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตนี้กันดูว่าเดี๋ยวผมว่าหลอยบ้านปุ๊บแม่งเดินกลับบ้านแน่ ตีบ้าน เอ้าเดินกลับบ้านแล้วหลุด อะยังครับผม กดแยกล่างไหม แยกล่างดิกดชาโดว์เลย อ่ะเรียบร้อยหลุดแล้ว โหยถ้ามันทำสูตรที่เกิดว่ากดแล้วหลุดแล้วไม่เดินกลับบ้านนะมันได้บ้านแล้วเนี่ย
Domination.
นินจาเนี่ย มันเรียบร้อยนินจาเพิ่งกดแยกล่างติดตรงนี้นะครับแต่จริงๆเขากดตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ
Nemesis.
แต่เพิ่งมาติดตรงนี้นะครับก็คือมันโดน adrenaline ยิงเน็ต แล้ว adrenaline ก็ตีบ้านสบายใจเฉิบ นี่นะฮะ Electric ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันโดนยิงเหมือนกันพ่อมึงตาย <laughs> นินจามาเรียบร้อยโดนเดทฮาโลโดนเสียบ น่าจะกลายเป็นศพหรือเปล่าโอ้ยสับออกไปได้นะฮะ โดนบอมบาเดียโยนระเบิดใส่กดดูดใหญ่สู้ไหม ดูดใหญ่ยิงไป ดูดใหญ่ยิงไปเลือดเด้งรัวๆเรียบร้อย adrenaline มา นี่โดนดูดเป็นศพ
Champion of Newer.
บอแดกทางนี้เหลือแค่ทางนี้แล้วก็เหลือแค่ตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนก็มายืนเฉยเอ้ยถ้าเกิดแตก mega creep นี่ผมไม่แน่ใจนะครับมันอาจจะชนะได้นะ ฝั่งเฮลบอล อ่ะ เรียบร้อย คอนยัง ไม่คอนยังไม่รู้ตัวว่าแพ้ เดี๋ยวผมเข้าใจฝั่งเฮลบอลนะครับว่า จริงๆเราควรชนะไปนานแล้วนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ adrenaline บอกกูยิ้มเลยยังชนะไอ้สัตว์เก่งจัดโคตรเก่งเลยแม่งชนะใช้ของ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวไปดูวิธี แก้บั๊กกันแก้ เวลาเราโดนยิงเน็ตกันนะครับ เข้ามาที่ตั้งค่าครับผม มาที่แสดงผล เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะครับ แสดงผลหน้าจอ นี่กดมาที่อันนี้นะครับย้ายกลับไปจุดเกิดหากขาดการเชื่อมต่อ ก็คือถ้าเราหลุดมันจะย้ายเราไปจุดเกิดก็คือหมายถึงว่าถ้าเราหลุดปุ๊บแม่งตัวละครจะวิ่งกลับบ้านให้อัตโนมัตินะครับ มันจะติ๊กอยู่อย่างนี้ แต่ถ้าเราติ๊กออก เราจะหลุดแล้วไม่เดินกลับบ้านนะครับแล้วเราก็จะตีบ้านมันอยู่อย่างนั้นหรือว่าเราจะยืนสู้ยืนดันคลิปไปแบบนั้นนะครับ นี่คือวิธีแก้เท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่าจริงๆเจอแฮกเกอร์น่าจะสู้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคก็จบไปกับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเจอกัน EP หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย